สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Corona TT 132 ทะเบียน 3งงู6150 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี 1980 นะครับ ตัวถังสวยนะครับ สียังสวยดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ โดยรวมไม่น่าเกลียดเลยนะครับ สามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับ รูปทรงดีครับ หลังคาสวยนะครับ ตัวถังสวยเลยครับ ล้อก็สวยนะครับ เป็นล้อ6รูนะครับ เหมือนล้อรถกระบะนะครับ คันนี้ทำล้อมาแล้วครับ ล้อลึกเลยครับ ล้อสวยเลยครับ สีสันเงาดีเลยนะครับ ป้ายทะเบียนหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีหลุดไปนะครับ คอนโซลแบบนี้พวงมาลัยแต่งนะครับ เบาะคู่หน้าแต่งนะครับ เบาะสวยด้วยครับ เครื่องเสียงด้านหลังนะครับ เครื่องเสียงด้านหลังนี่ฟังสบายเลยนะครับ ติดเครื่องให้ดูนะครับ รถใช้แก๊สนะครับ เป็นเครื่อง Toyota 2T เครื่องเดิมเขาเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบนะครับ ทดสอบมาประมาณ 400 กิโลปกติดีนะครับ เครื่องเดินเรียบดีนะครับ แอร์เย็นนะครับ เครื่องเสียงฟังได้นะครับ ไปลองขับขี่กันดูครับ รถตอนนี้เฟืองท้ายหอนหน่อยนะครับ รถขับได้นะครับ แต่ว่าจะมีเสียงเฟืองท้ายหอนบ้างนะครับ ถ้าไม่ทำก็ขับได้ครับ อาจจะรำคาญนิดหน่อยนะครับ แต่ผมขับทดสอบมาประมาณรวมๆ 400 กิโลก็ปกติดีนะครับ ก็คือสามารถขับได้นะครับ อาจจะมีเสียงกวนใจเฟืองท้ายเส้นหนึ่งประมาณ 3,000 บาทนะครับ ของมีเลยนะครับ ถ้าให้ผมสั่งให้ก็ได้นะครับ ผมเป็นธุระจัดการให้ได้ครับในเรื่องอะไรอัตราเร่งดีนะครับ รถขับได้ดีนะครับ พวกเข็มไมล์พวกนี้ต่างๆ ใช้ปกตินะครับ มันจะมีเสียงหอนเวลายกคันเร่งนะครับ แต่ว่าน้ำมันเฟืองท้ายผมเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ อาจจะรำคาญบ้างกวนใจบ้างนะครับ ถ้าไม่ทำก็ยังขับได้นะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีเลยนะครับ เอาไปปั้นต่อไม่เยอะครับ รถทรงสวยมาแล้ว ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์คันนี้ สวัสดีครับ